สวัสดีครับวันนี้หยิบพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับพิจารณาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้หยิบเป็นเหรียญหลวงปู่สิมพุทธจาโรนะครับปี 22นะครับรุ่นสร้างเขื่อนท่าวังหิน นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะครับ รูปทรงเหรียญจะเป็นเหรียญทรงวงรีมีหูในตัวนะครับ รุ่นนี้ด้านหน้านี่ออกแบบเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่สิมนะครับครึ่งองค์หันเฉียงมาฝั่งซ้ายมือเรานะครับ วัดป่าสันติสังฆารามนะครับสร้างถวายนะครับจังหวัดสกลนครนะครับเพื่อหารายได้สร้างเขื่อนนะครับ ปี 2522 นะครับรุ่นนี้ก็จัดอยู่ในทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงปู่สิมด้วยนะครับอยู่ในทำเนียบรุ่นที่ 58 นะครับของพระเครื่องของหลวงปู่สิมพุทธจาโรนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าบูชานะครับ เดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับสวยเดิมนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้นะครับใครสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับเหรียญนี้ผมแบ่ง400 บาทรวมส่งนะครับก็เปิดค่าพระไว้ที่350นะครับค่าจัดส่ง50 บาทได้พระสภาพสวยแล้วก็พร้อมเลี่ยมนะครับค่าเลี่ยมนี่ก็หลักร้อยแล้วนะครับราคาเบาๆนะครับแล้วดูการแกะพิมพ์ลักษณะใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่คมชัดนะครับ ดู เส้นขีดขอบตาล่างนะครับเป็นเส้นคมๆแล้วร่องตานี่ลึกเลย จะมีเม็ดตาเล็กๆนะครับถ้าส่องดีจะเห็นเม็ดตาคมๆเลยนะครับ แล้วผิวนี่เดิมๆนะครับผิวหิ่งๆนะครับข้างบนนี้เขียนวัดป่า สันติสังฆารามนะครับจะเป็นฟอนต์กัดกดนะครับ จะคมนะครับ คมเป็นระเบียบนะครับดูฟอนต์ พระอยู่ในเลี่ยมจะส่องยากหน่อยนะครับแต่พยายามซูมให้เพื่อนเห็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีใบโพตรงสังคตินะครับ ดูร่องใบโพนี่คม นะครับดูผิวหนังหลวงพ่อจะเป็นคลื่นๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ เส้นคอติดคมชัดด้านล่างนี้เขียนชื่อหลวงปู่สิม พุทธจาโรแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังจะออกแบบเป็นยัน5นะครับยัน5แล้วก็เป็นรูปเขื่อนนะครับ ด้านหลังนี้จะมีเม็ดผดนะครับจะมีเม็ดผดเม็ดผดนี้จะคมๆนะครับดูก้อน 5-6 ก้อนนี้จะคมมากนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนเห็นไหมครับ ลักษณะเม็ดผดนี่จะเป็นก้อนคมๆนะครับ ไม่เบลอเส้นยันนี่ติดคมชัดเลย แล้วดูผิวนะครับผิวนี่เดิมเลยนะครับเจ้าของเดิมนี่เลี่ยมเก็บรักษาไว้นะครับก็ทำให้ได้พระสภาพดี นะครับเราดูรูปเขื่อนนะครับ จะเป็น ออกแบบเป็น ก้อนหินแล้วก็เป็นสายน้ำนะครับเป็นออกแบบเป็นเขื่อนเลยนะครับ ข้างล่างจะเขียนรุ่นสร้างเขื่อนท่าวังหิน จัดสร้างปี 22 นะครับกำกับไว้ 21 มกราคม ปี 2522 แล้วหูเหรียญนี้จะปิ้นเยอะนะครับ ยังพอมองเห็นนะครับส่องทะลุจะเห็นรอยปิ้นของหูเหรียญเจาะไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเราดูด้านหน้าเหรียญลักษณะหูนะครับ จะกลมเลยรอยเจาะนี่จะกลมแล้วก็จะเหลือเนื้อนะครับข้างในเยอะนะครับ ก็หยิบมาให้เพื่อนชมพิจารณานะครับนี่เป็นเหรียญดีน่าเก็บของสายกรรมฐานนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญรุ่นที่ 58 ของหลวงปู่สิมนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด ID LINE มาได้นะครับก็ เปิดไว้ที่400 บาทรวมส่งนะครับ สภาพสวยๆโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับเหรียญหลวงปู่สิมนะครับรุ่นสร้างเขื่อนท่าวังหินปี 2522 นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ